ก็อยู่ไปทำหน้าที่ไปยี่สิบปีเมื่อออกจากที่นั่นก็ออกมาก็มาทำหน้าที่ที่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ผ่านไปสบายๆผ่านมาก็ผ่านไปไม่มีอะไร ก็ทำหน้าที่ทำหน้าที่ ฉะนั้นปีนี้ พอมาอยู่หน้าที่ตรงนี้ได้สองพรรษา ก็คุณแม่ ยังไม่เคยเห็น ที่มาอยู่ทางนี้อยู่ยังไงเป็นยังไง แล้วก็ทอดกฐินทางสายอรัญญวาสีเราก็ยังไม่เคย คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอ้ อยากจะไปด้วยอยากจะมาดู นี่ก็ถือว่าทำบันดาล นี่ทำบันดาล ไม่มีหนังสือ ชักชวนเชิญชวน ก็ไม่ใช่ นี่มาด้วยธรรมมาด้วยใจคุณแม่มาด้วยใจ คุณแม่ เป็นผู้ใจดีใจบุญ เวลาหลวงพ่อไป ประพฤติปฏิบัติก็เข้าปฏิบัติด้วยตลอด นับตั้งแต่วันแรกๆที่ไป บางกอกแอร์ คุณแม่ก็ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูมาตลอด ฉะนั้นวันนี้ ก็เลยเป็นนั้นว่ามาทอดกฐินหน้าที่ตรงนี้แล้วมาหนึ่งก็จะได้สอง คนไหนจะไปร่วมสองก็ไปเด้อ หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ ก็ไปเห็นที่วัดวัดหนึ่งมีพระภิกษุสามเณร สองร้อยสามร้อยอยู่ณที่ตรงโน้น แล้วก็เป็นวัดเก่าของเจ้าอาวาสองค์เก่าท่านคือหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระมงคลกิติธาดา ไปดูแล้วก็รู้สึกว่า อายุอานามก็คงจะจะก่อนก่อนวัดนี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าท่านอยู่ที่โน่นมาก่อน เป็นวัดในบ้านนี่แหละ อาคารก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่พักอาศัยก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ โรงครัวอะไรต่างๆโดยเฉพาะใหม่ๆก็คือ รถบัสของท่านที่พาพระภิกษุสมณเณรไป ที่โน่นที่นี่ก็รู้สึกว่าเก่าค่ำค่า ทีนี้ รู้ข่าวไปถึงโน่น ทางโยมตุ๊กทางคุณแม่นั่นแหละ นั่นก็เลยมาอุปถัมภ์ประถาก หนึ่ง เราปรับปรุงศาลาของหลวงปู่ที่ท่านสร้างเก่าไว้แล้ว ให้เป็นหลังใหม่ อาคารเรียน อาคารหอสมุดหรือ ที่พักรับรองพระเถระท่านก็ปรับปรุงมา และก็ล่าสุดก็คือ ซื้อรถถวายรถทัวร์รถบัสนี่ถวายท่านสองคัน ฉะนั้นวันนี้ ก็จะ เสร็จจากที่นี่ ก็จะพาคุณแม่ดูพระสงฆ์ตัด เย็บแล้วก็ย้อม สำหรับคุณแม่นะสำหรับพวกเรา สำหรับพวกเราถ้าคนไหนมีเวลา จะไปก็ เราก็เดินทางไปเลยวัดหนองขุ่นจะไปทอดกฐินที่นู่นช่วงช่วงช่วงเพล ภิกษุฉันเพลแล้วเณรน้อยๆตัวกระเปียกกระเปียกอยู่ด้วยกันสองสามร้อย น่าเอ็นดูเอ็นดู ก็เลยเป็นนั้นว่าไปทอดที่โน่นช่วงเที่ยง ตัดเย็บย้อมที่นี่เสร็จเรียบร้อยหรือว่าพวกเราจะไปก็ได้นะจะไปทอดที่โน่น หรือใครไม่ได้ตั้งหลักมาก่อนก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็บอกเฉยๆหรอกบอกเฉยๆแต่หลวงพ่อก็จะไปที่โน่นอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้กล่าวถึง มาหาการทำบุญทำทานของพวกเรา การทำบุญเมื่อกี้นี้บอกว่าเริ่มต้นที่ ใจใส ใจสะอาดใจบริสุทธิ์ใจดี การให้ทานก็ตามการรักษาศีลก็ตามการเจริญเมตตาภาวนาก็ตามต้องออกจากใจนี่นะออกจากใจฝึกดีๆฉะนั้นบุญในพระศาสนาที่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนพุทธบริษัทโดยเฉพาะ โอวาทธรรม ท่านบอกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังพวกเราทั้งหลายเอออย่าไปทำบาปทั้งปวงนะตรงนี้แหละที่พุทธบริษัทของเรายังไม่เข้าใจไปลึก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 ซึ้งซึ้ง ไม่ลึกไม่ซึ้ง ไปเห็นอยู่ที่หนึ่งที่จะไปเทศน์เกียบแล้วเกียบเกียบแล้วจะบอกว่า ไม่น่าจะมาเทศนะอย่างนี้เป็นต้น ทั้งที่ในในป่าเรานี่แหละอรัญญวาสีเรานี่แหละ แต่เอ๊ะเสียงนี่มันทำไมมันเสียงดังจัง ตึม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 คือหมอลำซิ่ง รถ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 แห่ ปรากฏว่ามาชำเลียงดูที่ไหนได้ เป็นต้นเป็นต้นกฐินว่างั้นเอาต้นกฐินจะเอาไปไหน เอามาที่วัดนี่แหละ พอมาถึงหน้าวัดจริงๆไม่เข้าวัด เปิดอยู่เป็นยี่สิบสามสิบนาทีเต้นอยู่นั่นละเต้นอยู่หน้าวัดนั่นแหละตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำโอ้ยตายเลยนี่นี่เยอะนะคนที่ไปเต้นนั่นเยอะ แต่ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อย ถือต้นพระป่านั่นนะเข้ามาเข้ามาเข้ามาหาศาลาเข้ามาตั้งนะไม่กี่คนเลยสองสามคนเอาผ้าโตกผ้าไตรมา เหลือนั้นก็ตึมตำตึมตำออกไป เยอะด้วยนะออกไปเหมือนแมลงเม่าอยู่ในในในไฟนั่นแหละปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังไป เฮ้พอตกตอนเย็นมา นับได้สิบเอ็ดคนคนมาฟังเทศ สิบเอ็ดคนโอ้ยก็เลยรีบเทศแล้วก็รีบมา เออนั่นแหละนี่ไม่เข้าไปในใจเลยเออไม่เข้าไปไม่รู้นั่นคืออบายมุขนะจะบอกให้ลูกหลานทุกคนญาติโยมทุกคนอบายแปลว่าเป็นเป็นเครื่อง เป็นต้นเป็นเหตุแห่งความชิบหายมันจะค่อยๆค่อยๆขาดค่อยๆวิ่นมันจะค่อยๆชิบหายไปแต่ถ้ามันมากเข้ามากเข้าเออ เออมันถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันจะปรากฏแรงเลยถ้าเป็นวิบากกรรมก็แรงเลยถ้ามันถึงที่สุดเออแต่ถ้ามันไม่แรงก็พอยุบยุบยับยับมันคันโน่นมันเจ็บนี่มันเป็นโน่นทำมาค้าขายเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้มันกำไรมันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้อย่างนี้นะนอนเหมือนมันจะหลับดีแต่มันหลับไม่ดีเลยฝันเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีนี้แหละเราพากันทำอบายมุขเสียส่วนมากมันก็เลยเป็นเครื่องเศร้าหมองในความรู้สึกของเราเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจเป็นบาปติดอยู่ในนั่นถ้าบาปมีอยู่ในนั่นเดี๋ยวมันจะก่อเกิดเป็น เครื่องระบาดต่อไปเหมือนกับโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในสังขารของเราในร่างกายของเรา มีน้อยๆแต่มันจะมากขึ้นมากขึ้นเบาหวานทีแรกมันก็น้อยๆความดันทีแรกมันก็น้อยๆนี่ฟันเหมือนกัน ใหม่ๆมันก็จะเจ็บเล่มนี้แหละแต่ต่อไปเดี๋ยวมันจะเล่มสองเล่มสามนี่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตัดไฟแต่ต้นลม เป็นเหตุของมันสัพพปาปัสสะอาการนังนี้คือเหตุของมันนะ อย่าไปทำบาปอย่าไปทำเหตุแห่งบาปอย่าไปทำเหตุแห่งทุกข์อย่างนี้เป็นต้นท่านก็เลยบอกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังอย่าไปทำบาปทั้งปวงจำไว้นะพุทธบริษัทต้องรู้คำนี้ กุศลสูปสัมปทา จงทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมอันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นกุศลอันไหนเป็นคุณงามความดี เราทำค่อยๆเก็บหอมรอมริบไป ให้มัน มีความดีเกิดขึ้นในตัวเองก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยเมื่อบุญมีแล้วมันจะต่อบุญเมื่อความดีมีแล้วจะต่อดี มันก็จะเป็นอย่างนั้นมันจะต่อต่อมาหาเองต่อมาหาเองโชควาสนาบารมีเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเพราะอะไรเพราะมันมีอยู่ในนี่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นมันจะต่อมาหาเอง เออเหมือนกับเราทำไม่ดีแล้วมันจะต่อความไม่ดีมา เออเขาเขาหานกเขาเอานกเขาไปต่อเออเขาไปต่อกันอยากได้อะไรเอาอันนั้นไปต่ออยากได้ไก่เอาไก่ไปต่อไก่เห็นไหมเขาไปต่อไก่ป่านะนะอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นถ้าอยากมีโชคมีวาสนามีบารมีมีบุญ บุญนี้จะก่อให้เกิดความสุขที่นี่มันก็จะเป็นอย่างนั้นมันก็จะต่อกันมาท่านจึงบอกไว้เลยว่า กุศลสูปสัมปทาจงทำบุญกุศลให้ถึงพร้อมสุดท้ายสจิตตปริโยทะปนังจงพยายามชำระจิตใจของตนให้ขาวรอบให้ใสให้สะอาดให้ดี ถ้าใจดีดีมีแล้วอยู่ในนี่เดี๋ยวจะต่อดีมาหาใจดี มันเป็นสิ่งสำคัญเป็นหนึ่ง ใจนี้เป็นหนึ่งเลยเนี่ยจะสุขก็ตามจะทุกข์ก็ตามจะไปเกิดใหม่ต่อใหม่ภพหน้าชาติหน้าต่อต่อต่อไปคือใจ หรือจิตวิญญาณนี้ ส่วนสังขารร่างกายที่เรานั่งอยู่ที่นี่จะเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตามข้างหลังนี้ไม่มีเหลือสักคนทุกคนเดี๋ยวนี้จะกินก็ตามจะนอนก็ตามจะดื่มก็ตามยืนเดินนั่งนอนบ่ายหน้าไปที่ไหนบ่ายหน้าไปหาความแก่บ่ายหน้าไปหาความเจ็บบ่ายหน้าไปหาความตายที่สุดแล้วเราก็จะไม่ได้อะไรไปทิ้งหมดเลยนี่ทิ้งหมดเลยแต่ที่มันจะยังไม่หมดก็คือ จิตวิญญาณตรงนี้เอาถ้าจิตวิญญาณไม่มีคุณความดีแล้วท่านเอ้ย ไม่มีบุญมีกุศลแล้วล่ะแล้วท่านจะไปที่ไหนเอาเออ ไปที่ไหนก็ไปถ้าไม่มีบุญมีกุศลท่านบอกว่าเหมือนบุรุษผู้มีกำลังแรงแล้วก็ขว้างไม้ ฟูไปเลยไม่มีต้นปลายสาเหตุมันจะลงทางไหนไม่รู้มันจะลงทางไหนไม่รู้แต่ถ้ามีบุญท่านก็บอกเลยว่าต้องไปสู่สุคติ แต่ถ้าทำบาปที่นี่ก็ต้องทำนายได้ว่าไปทุคติ อย่างนี้แต่ถ้าสับผลคนเลก็อย่างที่ว่านี่แหละไม่รู้อาจจะเป็นสัมภเวสีไม่มีที่จุติไม่มีที่เกิดตกนรกก็ไม่ใช่เป็นเปรตก็ไม่ใช่ เป็นผีไม่มีญาติหาหลอกลูกเล่าเหล่าล้านอะไรก็แล้วแต่ สิงสถิตอยู่ในก็ไม่รู้แหละมันเกิดเป็นอย่างนั้นนี้ใจไม่มีเครื่องผลักดันคือบุญฉะนั้นท่านจึงพูดเอาไว้เลยว่าปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิบุญนี้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้า อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายก็ได้รวมกันมาแล้วมาทำบุญกฐินนะที่วัดป่าวิเวกธรรมชาของเรา ซึ่งวันนี้ก็มีคุณแม่เรามีคณะศรัทธาญาติโยมทั้งผู้ว่าทั้งผอ.อุบลลักษณ์นายกอบต.ทั้งสสสจอะไรโอ้วันนี้มากันมาเยอะมากไล่ไม่หมดไล่ไม่หมดแต่รวมแล้วว่าผู้มีบุญผู้ต้องการบุญ ถ้าเรามีบุญต้องการบุญแล้วก็ขอให้บุญที่เรามีที่เราต้องการแล้วให้ได้ให้มีกับพวกเราแล้วก็สุดท้าย บุญกุศลที่พวกเรากระทำบำเพ็ญมาจากอดีตก็ตามที่พวกเราตั้งใจบำเพ็ญมา และกำลังบำเพ็ญอยู่จะบำเพ็ญต่อไปข้างหน้าอนาคต ให้มารวมเป็นตบะเดชะภารวะปัจจัยให้พวกเราทุกคนที่บำเพ็ญบุญนี้ขอให้บุญปกป้องคุ้มครองปกปักรักษานำพาความสุขและความเจริญมาสู่พวกเราจงทุกท่านทุกคนเทอญ